เก็บเห็ดแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้หวัดดีค่ะกับคนสวยน้องปลาย
สวัสดีค่ะ ครั้งแรกนะคะในการเก็บเห็ด
ดอกน้อยน้อยมีแต่คนตีว่าเรียกเห็ดมื้อนี้เจ้าบ่ทุกเห็ดเลยเด้อเจ้าบ่ทุกใส่เลย
แม่
เอาเออเห็ดคือเฒ่าแท้ปลาย
เหรอ
ถุงมือก็น่ากลัวนะคะ เหมือนตุ๊กแกโอ้ยปลายมันแก่ไม่เอาหรอกมั้งพี่ว่า
แบบเนี้ยแบบนี้ได้ไหม
โอ้ยเห็ดเนี่ยเฒ่าค่ะเด้อมื้อนี้เด้อแต่ก็จะเอาไปตากเนาะ
อืมอืมอืม
นี่แหละแซ่บคักเนาะ
อืมแซ่บพี่น้องมึงดูพุ่นเฮ็ดละโงกละโงกบ้านเฮาเลยเด้
เออสวยเนาะ
อืมบ่บ่
อือฮึ
หน้าตาเป็นยังไงเห็นแล้ว
ให้ไป
พี่เป็นคนจังหวัดไหนบุรีรัมย์
ไปอย่าเก็บเห็ดละโงกขาวนะ
บุรีรัมย์
งามเนาะ
เตะเห็ดดินี่
โอ้ดอกสวยอยู่นะ
โอ้ดอกสวยนั่นน่ะ
สุดยอดเลย
หนูนี่หาเห็นไม่เป็นเลยนะ
เห็นบ่งามอยู่เด้
ครั้งแรกจะเป็นครั้งที่สองที่หนูหาย
แล้วมาก็มาตอนที่เห็ดมันหมดนะไอ้ปลายนะ
งามอยู่
ทำอยู่ซูชิเดลี่ป่ะค่ะทำซูชิเดลี่
งามเนาะ
ถ้าหนูมี
งามงาม
อู้อยากได้อีกเนาะ
ดอกสดสดงามๆนี่จ้ะนี่รุ่นเอาไปตากเด้อค่ะพี่น้องนั่นนี่อ่ะเก็บเอา
เดินเร็วมาก
โอ้ยค่ะ
ไปปลายส่วนมากมันจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะปลายปลายอย่าเก็บมั่วนะ
นางเก็บน่าสงสารมาก อันนี้เอาไปตากเนาะ
นั่งบลูเด้
เอาไปตาก
เอาไปตาก
จากอ่ะ
สองอันน่ารักนะเห็นไหม้
โอ ยแต่มูตะมีอยู่บางพี่น้อง
อืม
งามงาม
อ่ะ
งาม
ดาราไม่สิเป็นมาหน่อยเด้อเฮ็ดเฮ็ดเวิร์นหน้าเวิร์นหลังอยู่
ไหนหน้าตามดู
โอ้ยเนาะ
ปาดเยอะ
อ่ะตัดขาค่ะ
งาม
เยอะอะไรไม่เห็นเยอะเลย ไปมาดูเห็ดยักษ์แต่มันแก่แล้วนะ
ว่า โอ้ยมันเฒ่าแล้วพี่
เท่าข้างเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
ตาคนหาเห็ดดีดี
เก็บเป็นไหม
ไม่ไปค่ะแต่ก็อุ้ย
ขาใหญ่ไหม
สวยเนาะ
แก่แก่บ่แบบไปแก่เหมือนปลายเลยโอ้ยไก่แม่นยกขึ้นสูงนะคะพี่น้องใครมาเห็ดได้
ขาใหญ่
อืม
ไหม
อันนี้แซ่บบอกโดนบ่
ใช่ใช่
เนาะสวย
โอ้สวยสวยมากตัดขาค่ะ
สวยมากเลย งามคือคน
ตัดขาให้ดู
สวยมาก ได้จังสี่จากที่เส้นที่พวกหนูเฮ็ดอ่ะ
อ่า
เราปลาที่เขาตัดเป็นชิ้นมาเรียบร้อยเป็นซูชิเป็นหยังมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าคือง่ายแท้
อืม
ก็คือพวกหนูบ่ได้แตะปลาเลย
อ่า
มันเป็นบริษัทใหญ่ไหม
โอเค
ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็มาส่ง
อืม
เอาข้าวเอาปลามาส่งเขาเจ้าเขาเจ้านับชิ้นมาเลยไหม
บ่
อืม
แต่มันได้ซูชิเดลี่ตัดปลาเองมั้งคิดว่าเนาะ
ตัดเองตัดเองปลามาเป็นตัวตัดเองไปเอาไห้ได้อยู่กระเป๋าน้ำฟองก็ได้อยู่พี่เอาเอาเอาเฮี้ยนเพิงมันออกนะเอาไปตาก นะคะ กำลังได้หลายตากเห็ดแห้ง ไปเอาเห็ดดอกใหญ่ๆมาให้ให้พี่ยาเอาเฮียนเพิ่งมันออกเร็วๆ
เดี๋ยว
พ่อไปออกบ่เป็น เดี๋ยวพี่ยา
บ่บ่หิวโหยจะไปตากเนาะ
เอาเอาเฮียนเพิ่งมันออกในเด้อนี่
เดี๋ยวนี้เราไปตากหอมซ้ำนี่
ตากได้หลายแล้ว
ตอนมันยังน้อยๆมันตากบ่ได้ดอกมันบ่หอม ตากขาวซื่อๆนี่อันนี้ล่ะแซ่บแซ่บแซ่บเป็นตาก
รุ่นนี้ป้ายาไปตาก โอ้ยกอแดงค่ะพี่น้องเป็นพื้นเลยนะ แต่ก็บ่กินเนาะอยู่นี่เนาะ สดคัก มันเน่าเหรอพี่
บ่บ่เน่า
ขาเดียวกันไหม
บ่เน่าบ่เน่าพุ่น ได้อยู่
ช่วงนี้ซ้ำนี่กับพุ่นมันมา
แต่ซ้ำนี่แหละเราไปตากเนาะ
ได้ดอกเดียว
อาทิตย์ที่แล้วมีแต่แบบเนี้ย
ค่ะ
ที่
ดอกนี้น่ะสวย
ว้าว
ถอนขึ้นมาเลยค่ะคุณถอนเลยอย่าไม่ต้องตัด
นี่
ได้อมเลดสองจานนั่นนะ
สองเลยเหรอ
ดอกละจาน
ทำนี้ใช่ไหม
ใช่โอเค
โอเค
แข็งอยู่นะ
โอเคไปตาก
อันนี้ไม่ต้องเอาหมดออก
ชั่วสิหอดบ้าน
นี่อันนี้ก็ขามันก็ได้อยู่เอาไปตาก นี่เห็นบ่อันแต่ว่าอันนี้ต้องเอาออก
อย่ารามาเด้อพี่น้องช่วงเฮ็ดหลายๆบ่เอาเพราะว่าช่วงนี้ต้องเอาไปตาก
บ่อันนี้มันอันจักสิล่ะเฮาเอาไปตากอันจุ่มๆนั่นตากมันบ่แซ่บ มันบ่หอมแซ่บอยู่แต่มันบ่หอม อันนี้มันสิหอมได้เด่น
สดสด ลองกินบ่พี่อะ
ฮะ พูดดอก
ฮะ
โอ้ดอกนี่งามอยู่
อันนี้ไม่ต้องเห็นบักชาเต็น
เอ้ยเห็ดบักอันนี้มันมันแซ่บมันหอมตัว
เนี่ยอายุมุมนั่นไหมที่เฮาเคยไปเก็บไหม
เดี๋ยวลงไปแล้วบ่มี
บอกพี่เอาเอาเอาเฮียนเผิงมันออกแน่
ออกอยู่บ่
ออกโลด
เนี่ยมันแข็งอยู่ไหมน้องตะวันบ่ออกเด้อ
ออกเลยออกเลยออกเลย
น้องตะวันฟันสะได้เด้อเนี่ย ลูกเขาก็มึงอันน้องตะวันเขาก็ อลังการอยู่เด้อล่ะ
บ่
เขาพาหมู่เขามาแหมงเดี๋ยวเบิ่งในคลิปบ่
เออนางมานางนางบอกว่าหมู่มานั่นเด้
หลาย เอาอยู่บ่ฮึ
มันแข็งบ่เอาตะขานบ่ได้ตัดเบิ่งดอกโอ้ได้อยู่
ดอกก็ได้
ตากหอม
หอมปอปูนี่ตากให้ซะแน่ขวัญเพิ่นแหละแม่นบ่
ตากได้หลายแล้ว
สิเว้าหยัง
อยากกินอยากลอง
มันเป็นหมู่ได้แน่มาว่าหั่น
เฮ็ดเพิ่งขาไล่
เฮาบ่ได้มาพีเลยเนาะ
แม่น
ตอนมันขึ้นหลายๆเนาะ
ตอนมันเบิดยังมา
อืม
พอไปมันก็มันเห็ดมันหลาย เอาเฮียนเพิ่งมันออกแน่ล่ะ
ขาคือเซ็กซี่แท้วะ
เซ็กซี่ก็ตากได้อยู่คันบ่มีนอน นอนท่านไหนมีดอกเนาะ
บ่ อืมอันนี้ปะเอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะ เอาดอกมาเอาดอกไก่ตีนซะ
อู้แข็งดีอยู่ เฮ็ดอันนี้มันสิดอกซ้ำนี่ล่ะมันบ่ดอกใหญ่ปานนี้
มันดอกสูงแล้ว
บ่บ่บ่ถึงมันสิ
มันก็เลยถ้ามันน้อยๆมันก็สิใหญ่อยู่
บ่บ่บ่ใหญ่ซ้ำนี่ตัว
ตุปุอยู่
เฮ็ดอันปลาบักเกาลัด
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เสาขามัน ได้บ่
ใหญ่อยู่
ได้บ่
สิเอาได้บ่บ่
ได้อยู่ขา
เออบ่มีหนอน
ได้อยู่ขา
โอ้ว่าบ่มีก็ยังรอดตาอยู่เนาะ
บ่แม่นว่ารอดตาได้บ่มีคนมาทางนี้ซื้อเฮาก็บ่มาจักเทื่อ แล้วยังดอกดอกดอกน้อยก็ให้ไอ้ปลายเฮาเอาดอกใหญ่น้ำมันไปตากเนาะ
อืม เอาไป
ผักงามเนี่ย
โอ้ย
สวยเนาะ สวยมาก
ไม่เอาก็ไม่เอา
โอ้ย
อ่ะตัดขา
งามงามงาม
ขาใหญ่คักเนาะ
สวยมากอ่ะ
มันอยู่ในมูสเนาะมันเลยสวยเนาะ
อยากเจอแบบเนี้ยเนาะ อืม สวยมาก
อันนี้ละมันตากหอมพี่ยะเนาะ
เดี๋ยว
เอาเฮียนเผิงมันออกคะแนนเด้อ
เออออกอยู่
ตากบ่ได้เนี่ย
บ่มีหนอนเลยเนาะ
แม่น
เห็นฝรั่งเอาโอ้ยว่ากันโลเล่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 
ดอกทองได้กระเจ้าเก่าเนาะเฮาน่ะคันคันดอกคันบ่เอาไปตากก็บ่เอาได้ซ้ำนี่เนาะ
อืม
มันหลายเนาะ
นี่แหละมันจะแซ่บ
เต็มมันบ่มีหม่องไว้เลยเฮ็ดน่ะเฮ็ดน่ะถ้าสิเอาเบิดทุกดอกเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าว่าลามาก ห้านาทีก็เต็มเบิดสุตาแล้วฮอดบ่ได้ย่าง
เดี๋ยวเราก็บ่ตากน้ำตอนมันดอกน้อยมันบ่หอม
เพราะเห็ดมันหลาย เห็ดมันหลายทั้งมันแบกหนักมันหนักแฮงนี่ได้เห็ดอันนี้ ก็คน บางคนเขาเจ้าก็ว่าเฮาเรียกเห็ดเนาะมันก็ต้องเรียกนั่นแหละ ใหญ่มาก เห็ดละโงกพี่เดชจุ่มหนึ่งไข่หนึ่ง เจ้าเห็นบ่พี่ยา
พุ่นพุ่นเห็นบ่อันใหญ่ๆเห็นบ่เห็นบ่ใหญ่ๆพุ่น
แกงได้แกงแน่นอนละมน เห็นเห็น เอาโลดอันน้อยมัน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 อันนั้นเลย
โนโนมันบ่อันนี้ดอกมันอัน
มันบ่ใหญ่แบบนี้หรอมา
ใหญ่ๆมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ ได้จุ่มหนึ่ง
ให้เด้บักใหญ่กว่าเจ้าของเจ้าอีก
อ้าวบ่ อย่ามันเหยียบเนาะ
อืม ที่มันอยู่ตีนนี่มันเหยียบเราผู้ใดบุครอบ ให้ไปเก็บมันโลดเดี๋ยวพี่เรียกออกให้ เอาตรงๆก่อน
โอ้ยงามคัก
โอ้ยแกงเนาะ ฝรั่งเขากินสดเฮ็ด
ฝรั่ง
กับเฮ็ดกินเฮ็ดเป็นสลัดเนาะ
ฝรั่งเขากินสดนะ
หั่นหั่นหั่นน้ำมันน้ำมันราดกินเลยฝรั่งเฮ็ดละงู
มีไข่บ่นะหาอีกด้วย
อุ้ยงามคัก
เอา
แค่เป็นลักษณะนั้นค่ะ
ได้อยู่
เฮ็ดนาแหละ เฮ็ดเพิ่งออกเฮ็ดเพิ่งเบิดไปแล้วบัดเฮ็ดนาแหละก็สิเริ่มขึ้นได้พี่น้องมันนี่ นี่แหละมันแกงแซ่บ
งามอยู่ดีล่ะ
โอ้ย
อือฮึ กำลังเข้ามา
นั่นแหละตาขาว
โอ้ยน่าแหละตาคาแล้วเนาะงามกว่าดอก
โอ้ยมันเป็น
เอ้า เอ้า
ไอ้นั่นแหละมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่ยะ
เอ้ยเห็นอะไรนอนมากินมากินจ้ะ
เออเอาอยู่บ่
เป็นนอนนั่นเลย
นั่นก็ได้ดอกอืมบาง มันบางอันนั้น
อย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่มอย่าเฟิ่มใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอาจสิเซินจักหน่อย
มันบาง บางแดด เฮ็ดเพิ่งน่ะเนาะ ได้ปะ
ได้
เอาเฮียนเผิงมันออกก็ได้เนาะตากเนาะ
มันมันนอน
แต่ว่าดอกนั้นบ่ได้เนาะ
นี่แหละเยมักตาก แบบนี้นี่
สวยเนาะ
ตากแห้งไว้แล้วก็หอมพอ
อู้หอมค่ะ เจ็นบินหนูกูหนูเก็บมาไปในบ้าน
ใส่หมูกระทะแซ่บ ได้อยู่บ่เนี่ย
ได้ เนาะ
แต่ว่าหนูอยากพอหนูไม่ค่อยพอ
นี่ตัวหมูเด้
โอ้อันนี้แหละความใฝ่ฝันแต่หัวปีนมา
น้อยโพด
บ่ล่ะ
สวยอู้ยสวย
ดอกงามอยู่
อืมอุ้ย ตะมุตะมีเนาะ
แม่น
งามอยู่เลย
งามสัตว์ตอนนี้ล่ะมอนตอนตะกี้ค่ะสมัยตะกี้เฮาก็บ่เอาสองเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเฮาก็บ่เอาบ่จังนี้แม่นบ่
เออบ่บ่เอาติ
บ่เอา
อันนี้บ่มีทางเลือกเลยอุ้ยสวยสวย
แม่น ทางเลือกมันน้อย อะถอนมาถอนเป็นบ่คะคุณหนู
ฮึด
ฮึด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 
แน่
โอ้ยก็เอาเฮียนเพิ่งมันออกนะ เอาห้างเพิ่งมันออกแล้วใช่
นี่เหรอ
อ่ะเห็ดลกมาสั่น
เห็นหอยแบบนี้ที่ได้เรียกยอดวิว
<laughs> อู
อ่ะตัดตัด้ มือใหม่เด้อ ก็จะประมาณนี้แหละมันบ่
แน่
ก็ตัดเป็นอยู่
ตัดเหมือนพี่ขวัญไง
<laughs>
ว้าลา
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่
สวยค่ะ อิตุปุติปิ
อ่ะ
อุ้
สวยมาก
ย
อ่ะ
งามคัก เออ
น่ะบาดมือเจ้าของบ่
เนาะ นึกว่าหนอน
อยากอวดจังเลยดอกนี้ใช่ไหม ฮะ
นี
ส่วยค่ะ
สวยค่ะ
เนี่ย
งามเนาะ
เนาะ
อืม
แต่ว่าขานางก็สวยเด้
เอาเฮียนเผิงหน้าออกอยู่บ่
เอาออกก่อน เดี๋ยวไปลอยออกมาตัว
มันสิได้เกิดเนาะ
อืม เอาไปตาก
เอาดอกนั้นมา
แต่ว่าอันเพิ่นนี่ขาใหญ่นะ
แต่ว่าในเฮียนเผิงบ่ต้องเอาเพิ่นออกดอกมั้ง
เอออันนี้บ่ออกขาอยู่
เพิ่นนมอยู่เราก็ต้องตากไปนี่เราก็ตากได้เนาะ
ไปนี่เขาสับตากเลย งามอยู่เด้ล่ะ
เออใหญ่อยู่
เสิร์ชมาเสิร์ชมาตะพุ่นเด่น
เสื้อนั่งมากว่ะ
อืม
เดี๋ยวตัดไม่ดีก็ดราม่า
ใช
เส้นนะเส้นนางมาแต่พุ่นเนี่ย
่
โอ้ยตากอันนี้
น้ำกิน้ำซุปหมูกระทะเห็ดละโงกจริงหรือไป
<laughs> จากไปย่างเบิ่งเห็นละโงกหมู่นั่นเนาะ
หมู่ใดโอ้ย
หมู่อยู่ไกลๆพุ่นไหม
ไกลเติบอยู่เด้พี่ยะ
ไกลเติบแต่คิดว่าเราต้องสิเลาะไปฮอดอยู่
มันต้องมีเนาะ
อืม เพราะว่าเรายังบ้านได้ได้ นั่น
<laughs> อย่าเพิ่งจมตอนมันหลายๆนะบ่เอาตอนมันหลายน่ะนิ่งกันเอา
อู้งามเนาะ งามเนาะ สวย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 
อันนี้ก็หลายอยู่ก็ถือว่าโออยู่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คันมาเรียกเอาคันมีเวลาวะ
เรียกเอาเนาะ
ขึ้น
รุ่นตากได้เนี่ยเนาะ รุ่นนี้ไม่ต้องเฮี้ยนเผิงมันออกก็ได้มั้งพี่ยะ
อืม หมกมนคนโก ไงเนาะ
ว้า
โอ้ย
ใช่ คิดว่าเขาไม่ได้คอมเมนต์เราผัด
อันนี้ต้องเฮี้ยนเผิงมันออกได้พี่ยะ
สวยสวยสวย
อภัย
นี่แหละมันหอมพี่ยะ
อืม
อันนี้เฮี้ยนเผิงมันออกหรือเปล่า
ออกอยู่เอาออกอยู่มันเขียวละ เห็นบ่
เราต้องดอกบานตากเนาะ
อืม เห็นบ่
ใหญ่เลย ขาแน่นมั้
อืมแน่น
นี่ล่ะตากสวย ขาวจนพูนหอม
แต่ฝรั่งเขาบ่ออกเลยเนาะ
เฮาเอาออกแหละมันสิได้เกิดอยู่ในป่า
ฝรั่งเขาบ่ออกเลยนะฝรั่งเขาตากเลยตัว
เขาตากอันเลียงๆได้ปะ
อืมเขาตากอันนี้เหลียงเลยฝรั่ง แปลว่ามันเฒ่าบ่บ่ทันได้แห้งเลยนี่ คันมันหลอกอันติดอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เจอเหรอ ยายยายรุ่นแก่ๆเหรอ ได้ปะ
ได้อู้เสียดายเอาขามันไปตาก
เนาะบ่จก วิธีการเอาเฮี้ยนเผิงมันออกนะคะพี่น้อง
เอาไปทอดอู้มันนั่นทอดแซ่บแซ่บ
ทอดนะ
ทอดขามัน
ทอดขามันเหรอ
อืม ไอ้เธอกินเบิดเลย
เอาไปทอดต้องกินได้ละ
อืม อืม แซ่บจุ่มจุ่มจุ่ม
สวย สวยอยู่บ่
เอา
โอ้ยบ่
อันนี้ก็ตากได้เด้อล่ะน้องเขาบ่ต้องเฮ็ดหยังมันเลยนี่
เนี่ย
ตากเลยเอ้า อันนี้ไปเห็นนี่มามาใกล้ๆมาใกล้ๆเสียงดังให้ฟัง
ไม่เห็นว่ะ เว้ย ได้ขามันได้ตัวนี้มันบ่เฒ่าเลยตัวนี้
บ่
อันนี้อันอันนี้เบิ่งมันดูพี่ยามได้บ่
ได้นี่ยังใหม่ๆอยู่
บ่ โอ้จัวอยู่
ได้อยู่ได้
นี่ ซาซิมอนมันจะเอาไปตากซาซิมอนเอาไอ้นั่นมันออกด้วยนะ
โอ้ย
เอาหลังคามันออกด้วยนะคะ
จ้ะมันจังแห้งเร็วมันบ่
สวยไหม
สวยค่ะ
อีโตโม
โอ้ย
โอ้ยสวยมันคนเก็บเลยค่ะตัดค่ะคุณหนู เอามาพี่เนี่ยเอามาใกล้ๆกล้องเนี่ยอืม ใกล้กับใกล้คัก ดอกนี้ไปจะเอาไหม ถ้าไปจะเอาไปเอามุดมันออกนะ
เอา เอาหมดค่ะอุ้ยสวยจังเลยอันเนี้ย
สวยจ้ะ ปุเนาะอยู่นี่
ดู
โดนโดนที่พองั้น
กะสิ กะสิได้ลองขอชีวิตหรอกเก่าละเต็มกระตาแล้ว
อยากลองอยู่
<laughs> มีจักตามีจักถุงดิ
อุ้ยเอาไปใส่เลย
มื้อนั้นจะบ่กลับมาอั่น
ดอกนี้งามเนี่ย
สวยเนาะ โอ้ยขาแบบใหญ่
ปาดขาไหม
ขาใหญ่มากเลย อยากเจอแบบเนี้ย
เอ้า
อยากเจอแต่จังซี่ไหม
ให้ซาซิวิมอนไปเกี่ยง
สิก็เดียนหลายเนาะ
หมวกส้ม นั่งทายนั่งทายอย่างสบายใจเลยนั่งขอน
จะทายลวงเด้อเพิ่นสินำมาหาเด้
บอลา แน่หน่อย
เฮ็ดเธอมักบ่แม่นบ่
เนียน โอ้ยพี่ย่าไม่เอาหรอก อันนี้พ่อเราคู่กันเนี่ยเนี่ย
เฮ็ดอิหยังกัน
เห็ดหมวกส้มค่ะ เห็ดที่ต้องการ งามค่ะยังวะ
เห็ดผึ่งแค่
<laughs>
แดงรัดเธอ
เอาเฮ็ดจังไดอยู่
เอาแม่ป้าออกก่อน
อ้าวหัง
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่กะนั่นเลยแหละกะ ตากเลย
ไปพักพักตากเลย นะ
อืม อืม
งามอยู่เลยล่ะ
อืม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นเห็ดตากเนาะ
อืมจังเห็ดตากแล้วมันจังหอม
เห็ดตากนี่เราต้องเห็ดบานเนาะมันจั่งหอมเนาะ
เออเราต้องเอาเห็ดบานเอาลักษณะนี้ล่ะบ่แม่นหวานบ่มีเด้
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ตาม ที่ให้กำลังใจนำติดตามตลอด
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ